สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง English Buddy Notes กับครูเอิญ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง there is หรือ there are กันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว there is หรือ there are เนี่ยมันแปลว่ามี There is there are เนี่ยมันแปลว่ามีนะคะ ซึ่งบางครั้งในการแต่งประโยคเนี่ยเราไม่ได้อยากจะบอกว่าใครมีอะไร เราอาจจะอยากพูดขึ้นมาลอยๆเลยว่ามีแอปเปิลอยู่บนโต๊ะ เราสามารถใช้ there is หรือ there are ในการแต่งประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างในคลิปกันเลยก็แล้วกัน อย่างที่บอกไปว่า there is there are แปลว่ามี เราก็จะใช้ there is there are ในการบอกจำนวนของสิ่งของว่ามีเท่าไหร่ เรามาเริ่มที่ there is กันก่อนเลยนะคะ มาดูกันว่า there is สามารถใช้ในประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธยังไงบ้าง เริ่มมาจากประโยคบอกเล่าก่อน เราก็จะใช้ there is กับคำนามเอกพจน์ ยกตัวอย่างประโยคเช่น there is a boy แปลว่ามีเด็กผู้ชายอยู่หนึ่งคน ตัวอย่างถัดไป there is an apple มีแอปเปิลอยู่หนึ่งลูก สังเกตว่าคำว่า a boy กับ an apple เป็นสิ่งของและเป็นคนที่มีอย่างเดียว สามารถใช้ there is กับคำนามเอกพจน์ a boy แล้วก็ an apple ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเราใช้ there is กับคำนามนับไม่ได้หรือ uncountable noun ก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น there is water in the glass มีน้ำอยู่ในแก้วหนึ่งแก้ว ตัวอย่างถัดไป there is sugar มีน้ำตาลอยู่ สังเกตว่าคำว่า water กับ sugar น้ำกับน้ำตาลเป็นคำนามที่นับไม่ได้ เราก็เลยสามารถใช้ there is กับคำสองคำนี้ได้นะคะ มาดูตัวอย่างประโยคคำถามที่ใช้กับคำนามเอกพจน์กันบ้าง ตัวอย่างก็อย่างเช่น Is there an elephant? มีช้างหนึ่งตัวอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็ตอบว่า yes there is ถ้าไม่มีเราก็จะตอบว่า no there isn't ต่อมามาดูประโยคคำถามที่ใช้กับ uncountable noun หรือนามนับไม่ได้กันนะคะ ตัวอย่างก็เช่น Is there any money? มีเงินอยู่บ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็บอกว่า yes there is ถ้าไม่มีก็บอกว่า no there isn't ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธสำหรับ singular noun หรือคำนามเอกพจน์กันนะคะ ตัวอย่างเช่น There isn't a table ไม่มีโต๊ะหนึ่งตัว หรือตัวอย่างประโยคที่สอง There isn't a book ไม่มีหนังสือหนึ่งเล่ม สังเกตว่า a table กับ a book เป็นคำนามเอกพจน์ เราก็จะใช้กับ there isn't นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธของคำนามนับไม่ได้กันบ้าง ตัวอย่างก็อย่างเช่น There isn't any salt ไม่มีเกลืออยู่เลย อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ There isn't any food ไม่มีอาหารอยู่เลย ทั้ง salt และ food เป็นคำนามที่นับไม่ได้ เราเลยใช้ there isn't ต่อไปเรามาดูฝั่ง there are กันบ้าง สำหรับ there are เนี่ยนะคะ เราจะใช้ there are กับคำนามนับได้พหูพจน์เท่านั้น ตัวอย่างประโยคบอกเล่าที่ใช้ there are ก็อย่างเช่น There are lots of cookies มีคุกกี้อยู่เยอะแยะเลย cookies เติม s แปลว่ามีคุกกี้หลายชิ้น ก็เลยต้องใช้ there are อีกตัวอย่างหนึ่ง There are three cows มีวัวอยู่ สาม ตัว คำว่า cow เติม s มีวัวอยู่หลายตัว ก็เลยต้องใช้ there are เช่นกัน ต่อไปเป็นการใช้ there are ในประโยคคำถามนะคะ เราต้องสลับที่มันนิดนึงโดยการเอา are ขึ้นก่อน ตัวอย่างก็อย่างเช่น Are there any birds มีนกอยู่หลายตัวหรือเปล่า ถ้าใช่เราก็ตอบว่า yes there are ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่า no there aren't มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง Are there any headphones มีหูฟังอยู่หรือเปล่า ถ้ามีเราก็ตอบว่า yes there are ถ้าไม่มีเราก็ตอบว่า no there aren't มาถึงตัวอย่างประโยคปฏิเสธของ there are กันบ้างนะคะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น There aren't any fruits ไม่มีผลไม้อยู่เลย ตัวอย่างที่สอง There aren't many people ไม่มีคนหลายๆ คนอยู่เลย ตัวอย่างประโยคสุดท้าย There aren't many shelves ไม่มีชั้นหลายๆ ชั้นอยู่เลย ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของการใช้ there is there are ทั้งในคำถาม บอกเล่า แล้วก็ปฏิเสธนะคะ ถ้าน้องๆเข้าใจเรื่องของการใช้ there is there are เรียบร้อยแล้ว เราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูเลยก็แล้วกัน
คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดู exercise หรือแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ เขาให้เราเนี่ยเลือกใช้ there is หรือว่า there are ให้ถูกต้อง มาดูข้อที่หนึ่งกันดีกว่า ข้อที่หนึ่งบอกว่า a glass of water on the table แก้วน้ำหนึ่งแก้วอยู่บนโต๊ะ ถ้าเราจะบอกว่ามีแก้วน้ำแค่หนึ่งแก้วนะคะ เราก็จะใช้ there is อ่า ไปต่อกันที่ข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่า some apples in the kitchen จะบอกว่ามีแอปเปิลอยู่บ้างอยู่ในครัวนะคะ สังเกตว่า apple เติม s แปลว่ามีแอปเปิลหลายลูก ถ้าแอปเปิลหลายลูกเราก็จะต้องใช้ there are ข้อที่สาม many cookies you can have some many cookies มีคุกกี้หลายชิ้น หลายชิ้นก็แน่นอนต้องใช้ there are ข้อที่ สี่ โจทย์บอกว่า a dolphin in the sea จะบอกว่ามีโลมาหนึ่งตัวอยู่ในทะเล Can you see it? คุณเห็นมันไหมอ่า มีโลมาแค่หนึ่งตัวนะคะ แน่นอนก็ต้องใช้ there is ไปต่อกันที่ข้อที่ ห้า ข้อที่ ห้า บอกว่า a cup of tea for you ถ้วยชาหนึ่งถ้วยสำหรับคุณ มีถ้วยชาอยู่แค่ถ้วยเดียว ก็ต้องใช้ there is Candy canes ในที่นี้ก็คือลูกกวาดที่เป็นแท่งๆ อย่างนี้นะคะ seven pieces คำว่า pieces เนี่ยก็แปลว่าชิ้น อ่า เติม s ก็แปลว่ามีหลายชิ้น มี candy candy canes อยู่ เจ็ด ชิ้น เราก็จะใช้ there are สำหรับข้อนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ด เขาบอกว่า some sugar for cooking มีน้ำตาลอยู่บ้างสำหรับการทำอาหาร สังเกตว่าคำว่า sugar ใช้ some นะคะ แต่ว่า sugar เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเติม s ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้ เราจะใช้กับ there is นะคะ ให้ถือว่ามันเป็นคำนามเอกพจน์ไปเลย ต่อไปข้อที่ แปด A few animals in this area เรากำลังจะบอกว่ามีสัตว์อยู่บ้างนะคะ สัตว์อยู่ สองสาม ตัวอยู่ในพื้นที่นี้บริเวณนี้นะคะคำว่า area ในที่นี้แปลว่า บริเวณ หรือว่าแปลว่าพื้นที่ก็ได้นะคะ โอเค ถ้าเราบอกว่ามีสัตว์อยู่บ้าง สองสาม ตัวนะคะ ก็ใช้ there are ได้เลย ข้อที่ เก้า A little salt in the bottle salt ในที่นี้ก็คือเกลือเนาะ a little salt ก็คือมีเกลืออยู่เล็กน้อยอยู่ในขวด แน่นอนว่าเกลือก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้ เราก็จะใช้ there is กับนามที่นับไม่ได้นะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ สิบ Many pictures on the wall แน่นอนเลยนะคะ รูปหลายรูปอยู่บนกำแพง ถ้ามีรูปหลายรูป เราก็จะใช้ there are แค่นี้เลยนะคะสำหรับการใช้ there is there are เราไปต่อกันที่ exercise ที่ สอง กันเลยดีกว่า exercise ที่ สอง เนี่ย เปลี่ยนจาก there is there are เป็น there isn't หรือ there aren't แปลว่าไม่มีนะคะ แน่นอนว่า there isn't ก็แปลว่าไม่มี หนึ่ง อันหรือ หนึ่ง อย่าง ถ้าเราใช้ there aren't ก็แปลว่าไม่มีหลายอย่างหรือหลายอันนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง กัน ข้อที่ หนึ่ง เนี่ยเขาบอกว่า anyone in the room ถ้าเราเจอคำว่า anyone นะคะ อาจจะเป็น anyone เอ่อ someone อย่างนี้ก็ได้ หรือว่า no one หรือว่า nobody ถ้าเราเจอคำเหล่านี้ให้เรานับมันเป็นคำนามเอกพจน์นะคะ ถ้าเรานับมันเป็นคำนามเอกพจน์แล้วเนี่ย ดังนั้นเราก็จะใช้ there isn't There isn't anyone in the room ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย ข้อที่สอง ข้อที่สองเขาใช้คำว่า a banana แปลว่าไม่มีกล้วยนะคะ I can't find it ฉันหาไม่เจอ กล้วยหนึ่งลูกเราก็ใช้ there isn't เช่นเดียวกัน ข้อที่สามนะคะ มีคำว่า lots of computers in the class จะบอกว่าไม่ได้มีคอมพิวเตอร์เยอะเลยอยู่ในห้องเรียน ดังนั้น lots of computers คอมพิวเตอร์หลายเครื่องก็ใช้กับ there aren't ข้อที่สี่ ข้อที่สี่บอกว่า a cinema in my city cinema คือโรงหนังนะคะ โรงหนัง โรงหนังหรือโรงภาพยนตร์ a cinema มีโรงภาพยนตร์โรงหนังเดียว เราใช้ there isn't แปลว่าไม่มีค่ะ ไม่มีโรงหนังอยู่ใน อยู่ในเมืองของฉันเลย ข้อที่ห้า any tickets sold today tickets ในที่นี้แปลว่าตั๋วนะคะ เติม s ก็แปลว่า ตั๋วหลายหลายใบ อ่า ถ้าเราจะบอกว่าไม่ได้มีตั๋วหลายใบขายเลยวันนี้ เราก็ใช้ there aren't ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกบอกว่า any pencils in my bedroom ดินสอหลาย ๆ แท่งอยู่ในห้องของฉัน I need to buy some ฉันต้องซื้อบ้างแล้วล่ะ จะบอกว่าไม่มีดินสอหลาย ๆ แท่งเลยนะคะ เราก็ต้องใช้ there aren't there aren't ข้อที่เจ็ด a plastic bag จะบอกว่าไม่มีถุงพลาสติกหนึ่งใบเลย My mom doesn't use it แม่ของฉันไม่ได้ใช้มัน ไม่มีแค่ใบเดียวใช่ไหมคะ เราก็ใช้ there isn't ได้เลย ข้อที่แปด an orange under the tree จะบอกว่าไม่มีส้มหนึ่งลูกใต้ต้นไม้ เราก็ใช้ there isn't กับส้มหนึ่งลูก ต่อไปข้อที่เก้า any rats in my house จะบอกว่าไม่มีหนูหลายตัวอยู่ในบ้านฉันเลย หนูหลายตัวเราก็ใช้ there are สุดท้ายข้อที่สิบ กลับมาที่ a glass of water I'm thirsty จะบอกว่าไม่มีน้ำสักแก้วเลย ฉันหิวน้ำมากๆนะคะ เราก็ใช้ there isn't เพราะว่าใช้กับน้ำแค่แก้วเดียว ต่อมา exercise ที่สาม เขาให้เรา fill in the blank หรือเติมคำลงไปในช่องว่าง เราลองมาทำ there is there are ในรูปของประโยคคำถามกันบ้างก็แล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ถ้าเราจะบอกว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของคุณไหม เราจะใช้ is there any money เพราะว่าคำว่า money เป็นคำนามที่นับไม่ได้ ก็จะใช้กับ is นะคะ is there ทีนี้เวลาที่เราทำมาเป็นประโยคคำถามเนี่ย เราจะไม่ใช้ there is there are เห็นไหม เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ ให้เป็น is there หรือว่า are there แบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ถ้าถามว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าตังค์ของคุณไหม อุ๊ย ไม่มีอ่ะ ไม่มีเลยนะคะ เราก็จะต้องตอบว่า no there isn't ถ้าไม่มี แล้วก็จุด full stop ด้วยนะคะ ข้อที่ สอง ถามว่า a new smartphone a new smartphone มีสมาร์ทโฟนอันเดียวใช่ไหม แน่นอนคำถามก็ต้องเป็น is there is there a new smartphone มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่หรือเปล่า ถ้ามีเราก็ตอบว่า yes there is และจุด full stop ข้อที่ สาม many foreigners at Phuket foreigners แปลว่าชาวต่างชาตินะคะอ่าชาวต่างชาติ เขาจะถามว่ามีชาวต่างชาติเยอะแยะอยู่ในภูเก็ตหรือเปล่าอ่าเราก็ใช้ are there เพราะเขาถามถึง foreigners หลายคนนะคะ เติม s นี่หลายคน ถ้ามีเราก็ตอบว่า yes there are ใช่ค่ะ มีเยอะเลยนะ ข้อที่ สี่ any children in the playground จำคำว่า children กันได้ไหม children แปลว่าเด็กๆหลายคนถูกไหมคะ ถ้าเป็นเด็กหลายคนแน่นอนคำถามเราก็ต้องใช้ are there คำตอบถ้าไม่มีใช่ไหมคะ Are there any children in the playground มีเด็กๆหลายคนอยู่ในสนามเด็กเล่นหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ต้องตอบว่า no there aren't no there aren't และอย่าลืมจุด full stop ข้อที่ ห้า a pen in her pencil case เขาใช้ a pen ที่แปลว่าปากกาแค่แท่งเดียว คำถามเราก็ต้องขึ้นด้วย is there อ่ามีปากกาหนึ่งแท่งอยู่ในกระเป๋าดินสอหรือเปล่านะคะ กระเป๋าดินสอของเธอด้วย her ถ้าไม่มีเราก็บอกว่า no there isn't แบบนี้ ข้อที่ หก any fish in the pond pond ในที่นี้ก็คือบ่อน้ำนะคะ อ่า ก็คือบ่อน้ำ ถามว่ามีปลาอยู่ในบ่อน้ำบ้างหรือเปล่า ทีนี้หนูมาดูคำว่า fish นิดหนึ่ง ให้หนูจำเอาไว้นะคะว่าคำว่า fish เนี่ย ไม่ว่าจะมีปลาหนึ่งตัว หรือว่าปลาหลายตัว เราจะเขียนเหมือนเดิม ไม่มีการเติม s หรือ es ที่คำคำนี้เด็ดขาดเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราดูจากข้อนี้แน่นอนว่าแปลว่ามีปลาหลายตัว เพราะว่าถ้ามีปลาตัวเดียวเนี่ย มันจะใช้คำว่า a fish แต่ว่าเขาใช้ any fish any จะต้องใช้กับคำนามพหูพจน์เท่านั้นนะคะ ดังนั้นเราจะใช้ are there Are there any fish in the pond คำตอบก็ต้องเป็น yes there are พร้อมจุด full stop ด้วย ข้อที่ เจ็ด ข้อที่ เจ็ด ถามว่า a restaurant in this town ตั้งใจจะถามว่ามีร้านอาหารสักร้านหนึ่งอยู่ในเมืองนี้ไหม ร้านเดียวเท่านั้นเราใช้ is there อ่าถ้าไม่มีเราก็ใช้ no there isn't อย่างนี้เลย จุด full stop ด้วย ข้อที่ แปด a white tiger in this zoo a white tiger เสือขาวหนึ่งตัว มีเสือขาวหนึ่งตัวอยู่ในสวนสัตว์นี้ไหม แน่นอนตัวเดียวก็ใช้ is there เช่นเดิม แต่ว่าคำตอบก็คือมี มีก็คือ yes there is แล้วก็จุด full stop นะคะ ต่อไปข้อที่ เก้า ข้อที่ เก้า ถามว่ามี lots of beautiful lamps in the shop beautiful lamps lamp ในที่นี้ก็คือโคมไฟ ถามว่ามีโคมไฟสวยๆ สักหลาย ๆ อันอยู่ในร้านค้าไหมนะคะ หลายอันเราก็ต้องใช้ are there โอเค ถ้าไม่มีเลยเราก็ต้องตอบว่า no there aren't แบบนี้นะคะ แล้วก็จุด full stop อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ ข้อที่ สิบ นะคะ ถามว่า an ant under the slide จะมีมดหนึ่งตัวอยู่ใต้ slide หรือ slider หรือเปล่านะคะ เราก็ต้องใช้ is there กับมดหนึ่งตัว an ant ถ้าไม่มีเราก็ตอบ no there isn't
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง There is there are จริงๆ เรื่องนี้ไม่ยากเลย แล้วก็มีเท่านี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สำหรับช่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ตั้งใจทำกันมากจริงๆ ให้ความรู้กับทุกๆคนแบบไม่กักเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่จะสั่งซื้อชีทเรียนที่ใช้ในคลิปนะคะ ก็สามารถสั่งได้ใน ไลน์ ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครสนใจอยากติดต่อเรียนส่วนตัวก็สามารถติดต่อที่ไลน์นี้ได้เช่นกัน แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากซื้อไม่ได้อยากเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ เรียนฟรีจากช่องนี้ได้เลย แล้วก็ถ้าไม่ได้อยากซื้อชีทก็จดเอาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย